สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้เปิดฉากมาก็เจอสตูลคนสวยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้แม่คิดถึงลูกค่ะ คิดถึงลูก ก็เลยนำคลิปของลูกๆที่บ้านมาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ดูเป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็ให้มีมีสตูลกับแม่ทองมาค่ะ วันนี้ มีสตูลกับแม่ทองมามาส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วก็ ยังไงก็พ่อพ่อแม่ดูให้จบนะคะ วันนี้มีหลากหลายอารมณ์ค่ะ แล้วก็มีแจมลูกๆแม่เกียงด้วยค่ะ มีแจมลูกๆแม่เกียงด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเอ่อบ้านหลังน้อยของแม่กิ่งที่อยู่ขอนแก่นเป็นยังไงกันนะคะ บ้านหลังน้อยจริงๆค่ะ บางทะบางทีมองในรูปภาพอาจจะดูใหญ่อยู่ แต่ว่าจริงๆก็หลังไม่ใหญ่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าจะเป็นยังไง แล้วก็เราจะเจอใครบ้าง นะคะ เราจะเจอใครบ้าง แล้วเดี๋ยวค่อยดูในคลิป ในภาพเอานะคะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ดูความน่ารักของสตูลกับแม่ทองมาก่อนค่ะ อ๋อมีเสือน้อยเจียมอีกคนนึง สามเสือนะคะ เขาถูกกันดีนะคะ สตูล สตูลกับแม่ทองมาเขาจะถูกรักกันดี แม่กิ่งก็ห่างลูกมาสองวันแล้วเนาะก็คิดถึงพวกเขามากค่ะ แต่ว่า เออก็ ก็มีคนถ่ายคลิปให้ดูอยู่นะคะ ไม่ใช่ถ่ายคลิปสิถ่ายกล้องเนาะ เวลาคุยกันก็จะส่องกล้องแม่กิ่งก็จะเรียกลูกๆค่ะ จะเรียกชื่อลูกๆอยู่ว่า เอ่อ ให้พวกเขาได้ยินเสียงเราบ้างเนาะ ให้พวกเขาได้ยินเสียงของแม่กิ่งบ้างว่าเป็นยังไง แล้วก็จะให้เขาส่องกล้องดูแต่ละคนแต่ละคนอยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือบ้านหลังน้อยของแม่กิ่งนะคะ ที่แม่กิ่งปลูกไว้ที่ขอนแก่นเนาะ ก็บ้านหลังนี้ปลูกมา สามสิบ ปี สามสิบ กว่าปีได้แล้วนะคะ ถ้าแม่กิ่งจำไม่ผิด เพราะว่า นานแล้วจริงๆค่ะ เพียงแต่ว่าบางท่านอาจจะดูใหม่อยู่ อันนี้บ้านของพี่เคนค่ะ อันนี้บ้านของเคนที่อยู่ข้างๆกับบ้านแม่กิ่ง แล้วก็แม่กิ่งก็มีพื้นที่เหลือตรงตรงกลางตรงที่รถจอดเนี่ยค่ะ ไปยืมรถแม่เกียงมา <laughs> ยืมรถแม่เกียงมา ก็เลย ก็เลยเอาไว้นี่ แม่กิ่งมีโครงการก็ที่จะสร้างบ้านให้กับลูกๆน้องแมวค่ะ แล้วก็บางท่านก็ถามแม่กิ่งว่าเมื่อไหร่แม่กิ่งจะกลับมาอยู่ขอนแก่น ตอนนี้คือบ้านอยู่มีแล้วค่ะ แต่ว่าบ้านของลูกแมวยังไม่มี มันก็เลยทำทำให้แม่กิ่งยังไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะสร้างให้พวกเขาเนาะ ก็เลยเนี่ยค่ะ ก็เลยยังมาที่อยู่ที่ขอนแก่นไม่ได้ พื้นที่ตรงนี้แม่กิ่งก็จะทำให้พวกเขาค่ะ แล้วก็ แม่กิ่งก็จะค่อยๆทยอยทยอยทำทีละนิดทีละนิดค่ะ ทำทีละนิดเอาเนาะ เพราะว่าอาจจะทำรอบบ้านก่อนค่ะ อาจจะมุงหลังคารอบบ้านก่อน แต่ แต่ก็ยังได้ไม่เยอะค่ะ ยังได้ไม่เยอะ ก็เลยทำให้แม่กิ่งยังไม่สามารถที่จะมาอยู่ขอนแก่นได้ค่ะ เพราะเรายังไม่มีกำลังทรัพย์ตรงนี้เนาะ และบ้านหลังนี้แม่กิ่งก็ให้คุณยายเนี่ยค่ะ คุณยาย ยายแจ้งของแม่กิ่ง เป็นพี่สาวของแม่ของแม่กิ่งค่ะ และคุณยายนี่ท่านก็เลี้ยงแม่กิ่งมาตั้งแต่ แม่ของแม่กิ่ง เสียไปนะคะ ตอนนั้นแม่กิ่งอายุเก้าขวบก็ได้ยายคนนี้ค่ะ
ยาย
ที่ดูแล แกก็มีศักดิ์เป็นลุงกับป้าของแม่กิ่งค่ะ นี่ แม่กิ่งให้คุณยายนั่งนั่งโชว์หน้าตาหน่อย <laughs> แซวแกบอกให้แกยิ้มหน่อย แกก็เป็นคนขี้อายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มาเยี่ยมคุณตาค่ะ
วันนี้คุณตากลับ เอ่อไปอยู่ที่โรงพยาบาลเปือยน้อยแล้วนะคะ ออกจากขอนแก่นแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะกลับไปที่โรงพยาบาลที่อำเภอค่ะ คุณหมอให้ไปพักฟื้นอยู่ที่โน่น
ขอบคุณเด้อขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ใจบุญทั้งหลาย ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนา
คุณตาขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงคุณตานะคะ
ขอบคุณหลายๆ
โอ้ปีโป้ปีโป้ ตามไม่ห่างเลยลูกฮะ อุ้ย ตามไม่ห่างเลยดูดู ดูเขา ฮะ ไหนไหนปีโป้หลบลูกเดี๋ยวแม่หลบแม่ก่อนเดี๋ยวแม่จะไปดูน้องๆในบ้านก่อนเดี๋ยวแม่ไปดูน้องแมวก่อน ดูนะคะ พอเริ่มเข้าวันที่สองเริ่มที่จะไม่เห่ากันแล้วค่ะ เริ่มที่จะไม่เห่ากันแล้ว ไหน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 มีใครบ้างมีใครบ้าง มีใครบ้างโอ้โห ตูตากันทั้งนั้นเลย ตูตากันทั้งนั้นเลยนะคะลูกๆของบ้านแม่เกียง วันนี้พ่อพ่อแม่ดูความน่ารักของเด็กๆลูกบ้านแม่เกียงเอานะคะ พอดีแม่กิ่งยังไม่ได้กลับกรุงเทพเนาะ ยังอยู่ขอนแก่นอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เอ่อจะนำความน่ารักของเด็กๆตระกูลทองให้ดูเหมือนเดิมค่ะให้ดูเหมือนเดิม ไหนไหนโอ้โหป้วนเปี้ยนกันหมดเลยดูนะคะทำยังกับรู้จักกันมา มาพันแข้งพันขา ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแม่กิ่งแบบนี้เลยนะคะ ไหนลูกโอ้โหข้าวเหนียวข้าวปั้นทำไมมันใหญ่อย่างนี้ลูก แม่กิ่งก็เห็นพวกเขาตั้งแต่อยู่ที่กรุงเทพนะคะ กลุ่มแมวกลุ่มรุ่นนี้เนาะ แต่ละคนแต่ละคน ไหนลูกเป็นยังไงฮะเป็นยังไงครับ เป็นไงมานอนเฝ้าเหรอลูกนอนเฝ้า กินอย่างอร่อยอร่อย ว่ายังไงว่ายังไง น่าจะมีกลิ่นแมวเนาะกลิ่นของแม่กิ่งก็น่าจะมีกลิ่นลูกๆอยู่พวกเขาก็เลยไม่กลัวนะคะ ไม่มีว่ากลัววิ่งหนีเลยนะ ไปทำน้องอย่างนั้นนะลูกดูนะคะ ความน่ารักของเขากอดคอ กอดคอน้องแม่กิ่งก็ไม่ จำชื่อไม่ได้ทั้งหมดนะคะก็จำจำได้เป็นบางคนเนาะ จำได้แต่เนี่ยข้าวเหนียวข้าวปั้นเมื่อกี้ให้แม่กิ่งอุ้มฟัดไปแล้วค่ะ มานัวเนียนัวเนียให้อุ้มนี่ อุ้มไปแล้วหนักมากหนักกว่าลูกๆแม่กิ่งเยอะเลยค่ะ หนักกว่าลูกๆแม่กิ่งเยอะเลย เอ็นดูพวกเขานะคะ ไหนไหนลูกไหน โอ้โหย ดมกลิ่นใหญ่เลย อืม อะชะตองเนี่ยชะตองเนี่ย ไหนไหนไหนแม่อุ้มอีกทีลูกแม่อุ้มอีกทีหนึ่ง มามาแม่อุ้มนะมามาอุ้มสตองนะลูก ไปอุ้ยตัวใหญ่เท่าสตูลไหมดูชี้ ดูชี้ตัวใหญ่เท่าสตูลไหม เท่าที่แม่กิ่งอุ้มอืม ลำตัวเท่าเท่ากับสตูลนะคะแต่ว่าขนน่ะไม่ฟูฟ่องเหมือนสตูล สตูลเหมือนกับว่าเขาจะขนฟูกว่าสตองอ่ะและสตาไปไหนอะลูก กลุ่มนี้เคยดูแลกันตั้งแต่ตอนเด็กก่อนที่จะมาอยู่กับแม่เกียงนะคะ นางไม่มีกลัวเลยนางไม่มีกลัวแม่กิ่งเลยสตอง สตาอยู่ไหนลูกสตากับสแตมอยู่ไหน ฮะสตากับสแตมอยู่ไหนคะดูพันดูพัน ฮะ เอาไงไปไหมไปกรุงเทพไหมลูก ไปกรุงเทพไหมคะสตองไปกรุงเทพไหม เออสตองไปกรุงเทพกับแม่ไหมอ่ะ เอออ้อนพันแต่อาการพันนี่ไม่ต่างจากสตูลเลยนะคะ กระโดดขึ้นกระโดดลงพันอยู่นี่แหละเขา อืม พ่อพ่อแม่ดูเอานะคะหน้าเหมือนกับสตูลไหม อืมแต่ความอ้อนนี่ไม่ต่างกันเลย เอ๊ะเอ๊ะกระโดดแงะกระโดดแงะสตองสตองคนสวย รักสวยรักงามเหมือนสตูลเลยนะลูกฮะรักน้องรักสวยรักงามเหมือนน้องเลยท่านอนก็คล้ายๆกันนะคะท่านอนของเขาสตองเขาจะมีความต่างจากสตูลตรงที่จมูกสตองเขาจะด่างนะคะ ด่างสีขาวเนาะแต่ถ้าเป็นสตูลเขาจะไม่มีความด่างที่จมูก แล้วก็ขนของสตูลน่ะเขาจะเข้มกว่าค่ะ สีขนสตูลเขาจะเข้มกว่าสตอง แต่ลำตัวก็พอๆกันค่ะแต่ว่าสตูลรู้สึกว่าจะขนยาวหางยาวกว่า สตูลจะมีความหางยาวกว่าแล้วก็ฟูกว่าค่ะ รักสวยรักงามส่วนส้มๆกับเทาๆนะคะ ส้มๆกับเทาๆอ้อนแม่ แม่ลูบหัวลูบตัวให้แล้วก็เนี่ยมานั่งเฝ้าเลยนะคะ ส้มๆอันนี้เทาๆกลุ่มนี้แม่กิ่งเคยรู้จักพวกเขาตอนที่ยังอยู่กรุงเทพนะคะ อืม เขาไม่กลัวเขาเข้าหามาอ้อนค่ะ เข้าหามาอ้อน นำความน่ารักของลูกๆแม่เกียงมาฝากบางส่วนในคลิปนี้นะคะ อาลุงปุ้นตามแม่มาเหรอครับลูก ฮะ เอาไปไหนไปไหนลุงปุ้นไปไหน อุ้ย แม่กิ่งเดินไปไหนเขาก็เดินตามแม่กิ่งนะคะสตรอง เดินตามแม่ต้อยต้อยต้อย เดี๋ยวตามมากๆเดี๋ยวแม่เอากลับกรุงเทพไปหาน้องเลยนะลูก นะไปหาสตูลเลยนะ สตูลสตรองเป็นพี่น้องกันนะคะ เขาจะมีสี่คนพี่น้องสตรองสตาร์สแตมแล้วก็สตูลนะคะ สตูลเป็นน้องเล็กค่ะ พอดีสตูลเขาไม่สบายตอนเด็กค่ะก็เลยไม่ไม่ได้เอามาให้แม่อยู่ที่แม่เกียงเนาะก็เลยกลายเป็นว่าแม่กิ่งเป็นคนดูแลน้องเองช่วงที่สตูลน้องไม่สบายค่ะ ดูแลประคบประหงมอยู่ที่กรุงเทพเพราะจะได้ใกล้คุณหมอด้วยตอนนั้น โชกุนครับ โชกุนนั่งมองเรียกแม่ตั้งแต่แม่มานั่งอยู่ที่ตรงครัวแล้วนะคะเขาเห็นเขาก็เรียกเรียกเรียกโชกุน หนุ่มแมวส้มที่ขี้อ้อนของบ้านแม่เกียงเขาค่ะ ส่วนสองคนนี้ ส้มๆกับเทาๆยังอ้อนแม่กิ่งไม่เลิกนะคะ อ้อนไม่ต่างกับสตองเลยค่ะอ้อนไม่ต่างกับสตองเลยสองคนนี้ เป็นอะไรที่น่ารักมากมายพวกเขา เห็นแล้วยิ่งทำให้นึกถึงลูกๆค่ะ อาลุงปุ้นตามแม่มาเหรอครับลูก ฮะ เอาไปไหนไปไหนลุงปุ้นไปไหน อุ้ย พอแม่กิ่งจะเดินออกจากตัวบ้านไกลก็พากันเดินตามนะคะดักหน้าดักหลัง แม่กิ่งอุ้มอุ้มเอ่อ แต่ละคนแต่ละคนนี่โอ้โหแบบ ต่างจากลูกแม่กิ่งเยอะมากค่ะพุงพวกเขาหนักมาก โดยเขาโดยเฉพาะข้าวเหนียวข้าวปั้นเนี่ยค่ะ ข้าวเหนียวข้าวปั้นนี่แน่นสุดๆตัวใหญ่จริงๆเดินมาส่งแม่กิ่งจนถึงปากประตูเลยนะคะพวกเขา งั้นแม่กิ่งนำความน่ารักของลูกๆทั้งสตูลแล้วก็ลูกๆของแม่เกียงให้กับพ่อๆแม่ เอฟ ซี ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็ปิดท้ายที่บ้านหลังน้อยของแม่กิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นโซนถ่ายใกล้ๆให้ดูค่ะ ขอบพระคุณค่ะ